นิสัยส่วนตัวคนเกิดวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีความใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นที่พึ่งที่ดีให้กับคนรอบข้าง ที่สำคัญเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆ เป็นคนที่มีความจริงใจ เต็มที่แบบถึงไหนถึงกัน แต่ก็เป็นคนที่ขี้น้อยใจ โกรธง่าย หายเร็ว ตัดสินใจเร็ว ทำให้บางครั้งขาดความละเอียดรอบคอบไปหน่อย นิสัยส่วนตัวคนเกิดวันจันทร์ เป็นคนที่มีเสน่ห์สูง เป็นคนที่พูดจาดี เข้ากับคนได้ง่าย สามารถโน้มน้าวคนได้ด้วยวาจา แต่ก็เป็นคนที่เชื่อคนอื่นง่ายเหมือนกัน เป็นคนที่มีความอ่อนไหวง่าย ชอบตามเพื่อนตามฝูง ไม่ชอบขัดใจ และที่สำคัญ เป็นคนที่รักใครแล้วยอมทุ่มเทความสำคัญให้กับความรักแบบหมดหน้าตัก นิสัยส่วนตัวคนเกิดวันอังคาร เป็นคนที่มีความตรงไปตรงมา คิดอะไรก็พูดไปแบบนั้น แบบไม่กลั่นกรอง แบบว่าเป็นคนขวานผ่าซาก เป็นคนที่เอาแต่ใจตนเอง และไม่ชอบที่จะยอมใคร ใจร้อนแบบที่อยากได้อะไรหรืออยากทำอะไรก็ต้องทำในทันที กล้าได้กล้าเสีย ชอบที่จะคิดอะไรนอกกรอบ หาอะไรตื่นเต้นให้กับชีวิต นิสัยส่วนตัวคนเกิดวันพุธ เป็นคนที่ใช้ชีวิตง่ายๆ และยังเป็นคนที่มีมารยาท นิสัยดี เป็นคนที่ช่วยเหลือใคร แต่ก็มักที่จะหวังผลประโยชน์ตอบแทน โน้มน้าวคนอื่นเก่ง แถมยังเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้เพราะคำพูด ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์รอบข้างได้เป็นอย่างดี เวลาดีก็ดีแบบใจหาย เวลาร้ายก็ร้ายแบบสุดโต่ง นิสัยส่วนตัวคนเกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนที่แข็ง ยอมหักไม่ยอมงอ ขี้โมโหเรื่องมาก เรื่องเยอะ เวลาโกรธมักที่จะแสดงออกด้วยการใช้คำพูดที่มีความรุนแรง ข้อดีคือเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง ยึดความยุติธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต และถึงจะเป็นคนที่ดูแข็งๆ แต่ก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ดี นิสัยส่วนตัวคนเกิดวันศุกร์ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความใจน้อย ขี้งอน แต่เป็นคนที่เป็นห่วงและกังวลกับความรู้สึกของคนรอบข้างมากๆ และนั่นเองจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ตนเองทุกข์ใจและเครียด เพราะเอาความคิดคนอื่นมาใส่หัว โกรธง่าย หายเร็ว ขี้สงสัย ชอบที่จะค้นหาความจริงแบบสุดๆ ถึงจะสามารถวางมือได้ ไม่งั้นจะนอนไม่หลับ นิสัยส่วนตัวคนเกิดวันเสาร์ เป็นคนที่มีความหนักแน่น อดทนสูง และยังเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว ชอบวางตัวเองเหนือกว่าคนอื่น มีเพื่อนเยอะ แต่หาเพื่อนแท้ๆไม่ค่อยมี หูเบาเชื่อคนง่าย แต่ตัวเองก็มีเหลี่ยมไม่แพ้ใคร ไม่ค่อยที่จะแคร์ใคร มีความหยิ่งทะนงในตนเองมาก เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งและข้ามเส้น ขอให้วันนี้และทุกๆวันเป็นวันดีๆนะครับ